สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้ก็คือเวลา หกโมงยี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ครับ ก็วันนี้จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ที่จะแจก รัฐบาลเศรษฐาจะแจก ห้าสิบ ล้านคน ก็ปรากฏว่า อันนี้เป็น ทวิตเตอร์ ของท่านนายกเศรษฐานะครับ ท่านก็ เขียน และมีเรื่องที่น่าปลื้มใจมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านนายกเศรษฐา มาดู ทวิตเตอร์ พรรคเพื่อไทยก่อน สิบหกจุดสอง ล้านคนใน สิบสอง ชั่วโมง ดิจิทัลวอลเล็ต คึกคักแอปไม่ล่มแนะนำอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก่อนที่จะลงทะเบียนนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากครับ เพราะว่า เราก็เราก็ผมก็ ลุ้นแล้วก็พยายาม ที่จะทำคลิปต่างๆในการที่จะรายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าที่ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่ไม่ได้ ห้าสิบหก ล้านคนเนี่ย ได้ ห้าสิบ ล้านคนเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากขบวนการต้านอะไร มันจะมีทฤษฎีสมคบคิดอะไร ไปรายการคลิกดูด้านบนได้เลยนะครับ เป็น เพลย์ลิสต์ ที่ผม จับสัญญาณมาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนแล้ว แล้วผมก็ทำคลิป เรื่อยมา ว่าใครที่อยู่ในขบวนการต้าน ใครที่ออกมาต้าน จำนวน ห้าสิบ กว่าคลิปครับ มาถึงเมื่อวานก็ถือว่า โอ้โห เรียกว่า ถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ย ถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เมื่อวานถือว่าเราอยู่บนเครื่องบินละ เครื่องบินพร้อมที่จะ take off ที่จะบินละ หรือว่าถ้าอยู่บนรางรถไฟเนี่ย รถไฟก็อยู่บนรางละ แล้วก็พร้อมที่จะวิ่งไปเรื่อยๆ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ทุกคนก็จะได้ รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วเมื่อวาน ผมทำคลิปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับลองเอา Digital Wallet กับ หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเพื่อไทยไปเปรียบเทียบกับ เช็คช่วยชาติไปรายการยังจำได้ไหมครับ เช็คช่วยชาติ สองพัน บาทรัฐบาลอภิสิทธิ์เมื่อ สอง ปี สิบ สิบ สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วลองเปรียบเทียบกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง วิธีการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือแฟนรายการตอบกับตัวเองได้เลยครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างรัฐบาลประชาธิปัตย์กับรัฐบาลเพื่อไทย ใครมองรอบด้านกว่ากัน และใครจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ดีกว่ากันนะครับ ผมขอ ไปที่ ทวิตเตอร์ ของท่าน เศรษฐาก่อนละกัน เอาตรงนี้นะครับ ผมอ่านกันง่ายๆจากตรงนี้เลยนะครับ ท่านนายกเศรษฐาได้ส่งข้อความนี้เมื่อประมาณ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เปิดลงทะเบียน ดิจิทัลวอลเล็ต ตั้งแต่ แปดโมงถึง สองทุ่ม มีพี่น้องประชาชน เข้ามา ร่วมแล้วนะครับ เข้ามาร่วมแล้ว สิบหก ล้านจุด สิบหกจุดห้า ล้านคนครับ นี่ครับ สิบหกจุดห้า ล้านคนนะครับ สิบหกจุดห้า ล้านคน อาจมีข้อติดขัดบ้างนะครับสำหรับบางท่าน แต่นับจากนาที แรกจนถึงขณะนี้ระบบรองรับลงทะเบียนยังคง ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่ล่ม อย่างที่มีบางฝ่ายกังวล ขณะที่เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน ได้เปิดจุดให้คำแนะนำประชาชนกว่า ห้าพัน แห่ง ก็ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อว่าในสองวันแรกน่าจะมี ผู้ลงทะเบียนทะลุ ยี่สิบ ล้านคน ถือว่าเป็นการขานรับนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมของประชาชน ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและกรอบเวลาแน่นอน นี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่คิดนอกกรอบ แต่อยู่ภายใต้กฎหมาย เราจะไม่หยุดเพียงแค่ หก เดือนในการใช้เงิน ในโครงการแต่แอปทางรัฐ จะเป็น ทางรัฐนำประเทศไทย ไปสู่สังคมดิจิทัลต่อไปด้วย ภายในปี สองห้าหกแปด นี่ครับ ท่านเศรษฐาบอกว่า หลายร้อยบริการของภาครัฐจะทำธุรกรรมผ่านแอปนี้ไปอย่าง ได้อย่างครอบคลุมเดินหน้าไปด้วยกันครับ นี่ครับ ก็คือเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ก็ ทวิตเตอร์ ของพรรคเพื่อไทยก็เวลาใกล้เคียงกันนะ สิบหกจุดสอง ล้านคนใน สิบสอง ชั่วโมงครับ ใน สิบสอง ชั่วโมง แล้วเมื่อวานนี้ พรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊ง ท่านเลขาพรรคเพื่อไทยต้อนรับเลขาธิการพรรคเสรีประชาธิปไตย แอล ดี พี และสมาชิก ผู้แทนราษฎรญี่ปุ่นนะครับ รัฐมนตรีจุลพันธ์ โอ้ท่านนี้ก็ผมปรบมือให้เลยนะ ปรบมือให้เลยนะครับ สุดยอดมาก รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังครับ จุลพันธ์ เผย แปด ชั่วโมง ยืนยันสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตแล้ว สิบสอง ล้านคนครับ อันนี้ข่าวคุณชวนทวงกระทู้ถามนายก ถามไปครึ่งหนึ่งแต่ไร้คำตอบ อ่ะไม่เป็นไร เบญจาแสงจันทร์ประชาไทย สสเบญจาตั้งกระทู้ถามส่วนนายกปั๊มปมปตท ปตทสผลงทุนในกิจการ รัฐของ รัฐบาลพม่า อันนี้ตัวเลขนี้มากกว่านายกอีกนะ นายกทวีตข้อความ สองทุ่มสิบห้า จากคุยคายข่าวบอกว่าลงทะเบียนวันแรกดิจิทัลวอลเล็ตกดยืนยันสิทธิ์แล้ว สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคน นะครับ โอ้โห มัน มันผมปลื้มใจอ่ะ ผมปลื้มใจมากครับ เพราะเรารู้ว่า พี่น้องประชาชนลำบาก ตัวเราก็ <laughs> ตัวเราก็ไม่ต่างจากพี่น้องประชาชนทั่วไปแหละ เผลอๆอาจจะหนักกว่าอีก อ่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนนะครับ อันนี้พรรคพวกผมเอง เมื่อก่อนก็ตั้งบริษัทมาพร้อมๆกันฮะ แต่เขาประสบความสำเร็จมากก็ยินดีกับเขาด้วย ภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ ที่ปรึกษา อี ผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ บอกว่าเป็นห่วงแอปทางรัฐเชื่อมต่อ iBanking หวั่นข้อมูลหลุดแนะนำให้ความปลอดภัย อ๋อ มันไม่ต้องห่วงนะป้อมนะ ไม่ต้องห่วง ถ้าเรากล้าใช้แอป พวก K-Bank กสิกร ไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อันนี้คงไม่ต่างกันนะครับ คงไม่ต่างกัน เขาก็เป็นห่วงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมเห็นมาแต่เช้าเลย รายการเจาะลึกทั่วไทย โอ้โห พยายาม บอกว่าปั่นป่วนเหลือเกินลงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็ ตอนเย็นผ่านไปแล้ว ปรากฏว่า ทุกอย่างไปได้ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้จะโดนแซะ แต่ก็ผ่านไปด้วยดี ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนได้เงินภาษีจากทุกท่านเนาะ อันนี้ <laughs> ผมชอบอันนี้นะ เขาจะมีการตรวจการบ้าน หนึ่งปีรัฐบาลเศรษฐานะ ได้เวลาตัดเกรดทุกผลงานระดับกูรูประเทศนะ พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายภัคภาสวิวัฒน์นะนี่เป็นนักวิชาการดังที่ผมมาแต่เด็กเลย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาคปรีชารัตน์ศิลปะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดอกเตอร์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มุนินทร์พงษาปาน คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อันนี้ก็ พรรคพวกกันรู้จักกัน คุณ ไม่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 ใช่ดอกเตอร์มุนินนะ คุณสรณีอาชวนันทกุลกรรมการผู้จัดการพัฒนาความรู้บ้านป่าสารจำกัดคนนี้จบฮาร์วาร์ดนะ เก่งมาก แล้วก็นพจักรอัตโนอัตนนท์นะนิสิตเก่าเนชั่น เป็นบก.สำนักข่าวทูเดย์ ก็เขาจะจัดงานไปตรวจสอบรัฐบาลนะ เสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ไปลงทะเบียนได้ ใครสนใจไปฟัง แต่คนนี้ คุณธนิธนวลินทร์บอกว่า สภาพคนตรวจการบ้านเคยบริหารอะไรกันเหรอ ก็ถูกของเขานะ ก็ถูกของเขานะครับ อ่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนักวิชาการก็ นักวิชาการ แต่ว่าผมผมมองว่า วิธีคิดของคนในในบ้านเรานะ จะไม่ค่อย positive ไม่ค่อย optimistic หมายว่าไม่ได้มอง โลกในด้านดีไม่ได้โฟกัสในด้านบวกครับ จะได้โฟกัสแต่ด้านร้ายๆ นะ คือ คือถ้าเราลองเอาด้านดีมาบวก ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ประเทศมันก็ดีขึ้นนะ หรือแม้แต่ ในดีมีร้ายในร้ายมีดี คุณอาสุธรรมแสงประทุมสสพรรคเพื่อไทยเจ้านายผมก็ก็แนะนำผมสอนผม ในดีมีร้ายในร้ายมีดี ก็ต้องรับฟังยังไงก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟังนะ อันนี้เป็นรูปนะนายกส่งการบ้านสมรสเท่าเทียมเงินดิจิตอล พลังละมุนค่าแรงต่ำจัง น่าจะชวนพวกผู้ว่าแบงค์ชาติมาด้วยนะ ถาม หนึ่งปี แล้วสี่ปีห้าปีทำอะไรให้กับประเทศบ้าง หรือเชิญมาตรวจสอบหน่อยสิ เงินที่เอาไปแปดแสนล้านเนี่ย ที่นายเศรษฐพุทธ กับเครือข่าย ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ทั้งนายวีระไทยสันติประภพเนี่ยในยุคของเขาเนี่ย รอบแรกเอาไปห้าแสนล้านครับปีหกสาม นะ ปีหกสี่ เอาไปอีก สามแสนห้าหมื่น ล้าน แปดแสนห้าหมื่น ล้านมากกว่า ดิจิตอลวอลเล็ตนี่ ทำไมไม่ตรวจสอบกันหน่อย นะหรือเช็คช่วยชาติของรัฐบาลชวนเนี่ย ถ้าเกิดทั้งรัฐบาลเนี่ยหรือว่าโครงการไทยเข้มแข็งของเขาเนี่ย นั่นก็แปดแสนล้านนะครับ ลองตรวจกันหน่อยสิ อันนี้อะไรอ่ะ สิริกัญญาชมนโยบายคนละครึ่งดีกว่าดิจิตอลวอลเล็ตโอ้ละครับ เอาเลยครับตามสบาย ถ้าดีกว่ามันก็ต้องดีไปแล้วสิจริงไหม อ่าถ้าดีไปแล้วก็คงไม่ต้องมาแจกเงินอย่างนี้หรอก แจกเงินดิจิตอลนะ ก็ไม่เป็นไรครับคุณสิริกัญญาก็ค้านไปเนาะ ค้านแล้วคนที่โหวตให้คุณสิริกัญญาเนี่ย เขาก็อยากจะได้เหมือนกันนะ เขาก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับคนที่เป็น voter เนี่ย คือรัฐบาล คือรัฐบาลที่ดีเนี่ยเขาทำให้ประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าคุณคุณจะโหวตคุณจะอยู่พรรคไหนก็ตามจะจะโหวตให้ประชาธิปัตย์จะโหวตให้ภูมิใจไทย จะโหวตให้ก้าวไกล แต่เมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลทุกคนได้ประโยชน์หมด และสุดท้ายประชาชนจะเลือกไม่เลือกก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนมันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นสิทธิ์ของ พี่น้องประชาชน ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าชอบก็กาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นี่มันเป็นเสรีภาพ ในการที่จะ ชอบหรือไม่ชอบ พรรคการเมือง แต่ถ้าชอบก็กาให้ นะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ใครที่ ชอบออกมาพูดเลยนะ เป็น นโยบายซื้อเสียง มันจะไปซื้อเสียงยังไงครับ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ social contract สัญญากับประชาชนไว้ว่า ถ้าเลือกเราเราจะทำสิ่งเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่าน ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เนาะ อันนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว ยอดพุ่งไม่หยุดลงทะเบียนดิจิตอลวันละ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สิบหกจุดสอง ล้านคนแล้วครับ อันนี้ก็ Standard Wealth Standard Wealth กับไอ้นี่คล้ายๆกันเลยนะ โอ้ผมไม่ได้เอานี้มาลงอีก ลงทุนแมนก็เขียนอย่างเงี้ยอันเดียวกันเลยคนไทยเจ็ดสิบล้านคนมี คนในระบบ ราวสี่สิบล้านคน แต่อยู่ในระบบภาษีแค่สิบล้านคนและเหลือจ่ายภาษีจริงๆสี่ล้านคนเท่านั้น แต่จริงๆคนไทยทุกคนเสียภาษีหมดนะครับ ที่ใช้เงินเป็นนะ ภาษีบุคคลธรรมดานะภาษีนิติบุคคลภาษีปิโตรเลียม ภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะ ภาษีเฉพาะภาษีมรดกอากรสแตมป์ มันก็เสียทุกคนแหละนะ คนป่วยติดเตียงใช้คนไปซื้อของเนี่ยยังเสียภาษีเลย อ่าแล้วก็จุด walk in Digital Wallet นะครับกว่า ห้าพัน แห่ง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ สอง ที่ทำการไปรษณีย์ หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศครับ สาม ธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่ พันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศครับ ธกสครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศครับ นะครับก็ เพิ่มเติมนะหนึ่ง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  หนึ่ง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 ครับ อันนี้ผู้สูงอายุโคราชแห่เข้าธกสให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาท นายกเศรษฐานี่ครับที่คือ ทวิตเตอร์ ของนายกเศรษฐาที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ ท่านจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ กรุงเทพธุรกิจครับ หกชั่วโมงแรกหลังเปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตมีผู้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว สิบจุดห้า ล้านคนคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ยอดลงทะเบียน หลังจากนี้เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนถึง สิบห้า กันยาครับ แล้วก็ดิจิทัลวอลเล็ตไม่แผ่วนะครับ ครึ่งวันแรกนะครับยืนยันรับสิทธิ์สำเร็จ เจ็ดจุดแปดห้า ล้านคน นะครับข้อมูลเมื่อเวลาเที่ยง สิบเจ็ด นาทีวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้กี่ล้านคนนะ นะครับ ก็บันทึกไว้นะครับแฟนรายการ หกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ผมก็ยังไม่ได้ ไปลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะจัดการ ลงทะเบียนก็จะได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ นี่คือเศรษฐกิจ แบบ เศรษฐกิจประชาธิปไตยนะครับ และผมเชื่อว่านี่เป็นก้าวแรกนะครับ ที่ จะ เป็นการประกันความสุข ของราษฎร ที่ท่านปรีดีพนมยงค์เคย ที่จะวางรากฐานเศรษฐกิจไทยเมื่อ หลังอภิวัตรเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ก็คือการพรบประกันความสุข ของราษฎร ผมเชื่อว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ย จะทำทุกอย่างให้ประชาชนเนี่ย มีความสุขตั้งแต่เกิด ไปจนตายเลยครับจนเข้าโลงอ่ะ คุณยังนอนติดเตียงอยู่พะงาบพะงาบพะงาบ ไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาแล้วนะครับแต่รัฐบาล ก็ยังดูแล จนคุณกระทั่งหมดลมหายใจ นี่คือสิ่งที่ผมเห็น มากับตา ถ้าไม่มีสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับผมว่า คนไทยจะตายเร็วกว่านี้เยอะ ขึ้น แล้วก็ความเศร้าโศกนะครับความทุกข์ ที่เกิดจาก คนรักคนในครอบครัวจากไป ในสภาพเศรษฐกิจ คนหนึ่งคนป่วยเนี่ย เงินต้องลงเข้ามานะครับญาติพี่น้องต้องเอาเงินมาเพื่อรักษาชีวิตไว้ สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็มาช่วยประคองไว้ก่อน เพราะบางโรคเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ยังใช้หนี้ไม่หมดเลย เพราะฉะนั้น ผมถึงรักรัฐบาล ไทยรักไทยรักท่านทักษิณมากในสิ่งที่ท่าน ได้ทำไว้เพราะ ผมรู้ว่าในชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าไม่มีรัฐบาลช่วย support หรือคนที่มีพลังอุ้มชูไว้เนี่ย มันยากจะฝ่าฟันไป ผมขอขอบคุณ รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทย ขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์ขอบคุณ ท่านพิชัยชุณหวชิระขอบคุณพรรคเพื่อไทยขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ผลักดันโครงการนี้นี่เป็นจุดเริ่มต้น ที่เรากำลังจะแก้ปัญหาของประเทศเราที่มันหมักหมมอยู่ สิ่งที่แก้ปัญหาประเทศก็คือให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชน ผ่อนคลายก่อนให้พี่น้องประชาชนจับจ่ายใช้สอยได้มีเงินให้ลูกหลานไปเรียน ซื้อนมให้ลูกเอาไปทำอะไรก็ได้ให้ชีวิต รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ประเทศมันก็จะดีขึ้น นะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ